สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนเลยนะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ครูชื่อนางสาวณัฐธิดาสุวรรณค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี หรือเรียกง่ายๆว่าครูปอนั่นเองนะคะ และนักเรียนรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน นักเรียนก็คงยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะคะ ถ้างั้นเนี่ยเรามาลองสมมุติเหตุการณ์กันดีกว่า ว่าถ้าครูปอเป็นนักเรียน แล้วครูปอจะพูดกับนักเรียนว่ายังไง สวัสดี วันนี้แกทำอะไรอ่ะ อ่า แล้วถ้าสมมตินักเรียนเป็นครูล่ะ นักเรียนเป็นครูพูดกับนักเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ อ่า อย่างนี้ใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนนึกออกหรือยังคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของระดับภาษานั่นเองนะคะ และนักเรียนรู้ไหมว่าระดับภาษาเนี่ยแบ่งเป็นกี่ระดับด้วยกัน ระดับภาษานะคะแบ่งเป็นสามระดับค่ะ คือ หนึ่ง ภาษาแบบแผน สอง ภาษากึ่งแบบแผน และ สาม ภาษาพูดนั่นเองค่ะ เรามาดูเรียงตามลำดับตามความสุภาพกันดีกว่าว่าจะแบ่งยังไง ถ้าเป็นภาษาแบบแผนเนี่ยเราจะใช้ความสุภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเต็มๆนั่นเอง และภาษากึ่งแบบแผนเราจะใช้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งๆ ส่วนภาษาพูดเนี่ยเราก็จะใช้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าสมมติเนี่ยภาษาแต่ละภาษาเนี่ยเราใช้ในสถานการณ์อะไร แล้วเราก็จะพบเจอในโอกาสอะไรกัน เริ่มที่ภาษาแรก ภาษาแบบแผน ภาษาแบบแผนนะคะ เป็นภาษาที่ยอมรับกันว่าเป็นภาษาที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ เช่น เราจะเจอในพิธีการสำคัญคือการกล่าวถวายพระพร การกล่าวรายงาน การกล่าวเปิดงาน การกล่าวสุนทรพจน์ ส่วนในการเขียนหนังสือทางวิชาการเนี่ย เราก็จะพบในหนังสือประเภทวิชาการ ตำราวิชาการ รายงานทางราชการ และหนังสือทางราชการนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของภาษาแบบแผน ในอนาคตแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้น และรุนแรงขึ้น เพราะแผ่นดินไหวแต่ละครั้งมีผลกระทบต่อเปลือกโลก อ่า ต่อมานะคะ ภาษากึ่งแบบแผน ภาษากึ่งแบบแผนเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้สนทนากันระหว่างบุคคลทั่วไปที่รู้จักกันในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ไม่คุ้นเคยกันหรือสนิทสนมกันมากนัก อาจมีฐานะ ตำแหน่งหรืออายุเนี่ยเท่ากันหรือต่างกัน ที่ต้องรักษามารยาทในการสนทนาค่ะ เช่น การสนทนากับผู้ใหญ่ การบรรยายในชั้นเรียน การอภิปราย การประชุม การพูดออกอากาศทางวิทยุและโทรทัศน์ การเขียนข่าวหรือบทความต่างๆ หรือที่เราพบกันในข่าวหนังสือพิมพ์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างภาษากึ่งแบบแผน สุภาพชนพึงเสียสละที่นั่งให้แก่เด็ก สตรี และคนชรา การขนส่งทางบกช้ากว่าทางน้ำ เพราะรถติด ต่อมานะคะ ภาษาพูดค่ะ ภาษาพูดนะคะ เป็นภาษาระดับกันเองที่ใช้พูดกันในชีวิตประจำวันเลย ระหว่างผู้คนที่คุ้นเคยหรือใกล้ชิดกันเป็นการส่วนตัว ไม่ต้องระมัดระวังความสุภาพหรือความเป็นแบบแผนมากนัก ภาษาพูดเนี่ยจะใช้ในการพูดมากกว่าภาษาเขียนนะคะ เช่น การคุยกับคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูง และการใช้ภาษาถิ่นเนี่ยก็จัดเป็นภาษาพูดเช่นกันค่ะ ตัวอย่างภาษาพูดนะคะ ในวัยเด็กเราต้องต่อสู้เพื่อการอยู่รอด เราต้องกิน กิน และก็กินเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ตัวอย่างการใช้ภาษาระดับต่างๆนะคะ ตัวอย่างการใช้ภาษาระดับต่างๆเนี่ย มีหลายประเภทมาก มีหลายแบบมาก เราจะมาพูดเรียงตามลำดับภาษาแบบแผน ภาษากึ่งแบบแผน และภาษาพูดกันนะคะ บิดา มารดา ภาษากึ่งแบบแผนก็ใช้คำว่าคุณพ่อ คุณแม่ ภาษาพูดก็จะเป็นพ่อ แม่ บริโภค รับประทาน กิน เจรจา สนทนา พูด ถึงแก่กรรม เสียชีวิต ตาย ศีรษะ หัว กบาล เป็นอย่างไร เป็นยังไง ยังไง คลอดบุตร คลอดลูก ออกลูก ไม่ทันสมัย ล้าสมัย เชย ผู้ป่วย คนไข้ คนไม่สบาย จำนวนมาก มากมาย เยอะแยะ บริโภค รับประทาน กิน ผู้นำ หัวโจก ตัวเอ้ ดื่มสุรา ดื่มเหล้า ถองเหล้า อ่ะ คำว่าถองเนี่ย เด็กๆอาจจะสงสัยกันว่าคืออะไร คำว่าถองนะคะ แปลว่าดื่มค่ะ เป็นภาษาถิ่นนั่นเอง ต่อมาเรามาเล่นกิจกรรมอะไรกันดีกว่า ครูนะคะ ก็ตั้งกิจกรรมนี้ให้ชื่อว่าคำนี้ระดับไหนเอ่ย ให้นักเรียนมาดูกันนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่า ทุจริต ขี้โกง คดโกง อ่ะ คุณครูให้เวลานักเรียนคิดนะคะว่าคำไหนเนี่ยเป็นภาษาแบบแผน กึ่งแบบแผน และภาษาพูดค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ทุจริตเป็นภาษาแบบแผน ขี้โกงเป็นภาษาพูด คดโกงเป็นภาษากึ่งแบบแผน นักเรียนเก่งมากๆเลยนะคะ มีใครถูกหรือเปล่าเอ่ย ต่อมานะคะ คนแก่ คนชรา ผู้สูงอายุ อ่ะ ให้นักเรียนคิดกันนะคะว่าคำไหนเป็นภาษาแบบแผน กึ่งแบบแผน และภาษาพูด เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ คนแก่เป็นภาษาพูด คนชราเป็นภาษากึ่งแบบแผน และผู้สูงอายุเป็นภาษาแบบแผนค่ะ ข้อต่อมานะคะ ประทับตา ตีตา ปั๊มตา ให้นักเรียนคิดกันนะคะว่าคำไหนเนี่ยเป็นภาษาแบบแผน กึ่งแบบแผน และภาษาพูด เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ ประทับตานะคะ เป็นภาษาแบบแผน ตีตาเป็นภาษากึ่งแบบแผน และปั๊มตาเป็นภาษาพูดนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ แม่ มารดา คุณแม่ เรียงตามลำดับเลยนะคะ ภาษากึ่งแบบแผน แบบแผน และภาษาพูด มาเฉลยกันค่ะ แม่นะคะ เป็นภาษาพูดค่ะ มารดาเป็นภาษาแบบแผน และคุณแม่เป็นภาษากึ่งแบบแผน มีใครถูกหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ เรามาดูข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ คุณพ่อกินข้าวกับคุณแม่ นักเรียนเห็นตัวสีชมพูหรือเปล่าเอ่ย ตัวสีชมพูเนี่ยคำว่ากินเป็นคำระดับไหนเอ่ย กอไก่ภาษาแบบแผน ขอไข่ภาษากึ่งแบบแผน คอควายภาษาพูด นักเรียนคิดว่าภาษาอะไรคะ มาดูเฉลยกันค่ะ คำว่ากินคือภาษาพูดนั่นเองนะคะ มีใครถูกหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ อ่ะ เราก็จะมาทบทวนกันดีกว่า เรื่องภาษาที่เราเรียนไปทั้งสามระดับ ภาษาแบบแผนนะคะ จะเป็นภาษาที่ใช้ในทางการ จะมีความสุภาพมากๆ ใช่ไหมคะ ส่วนภาษากึ่งแบบแผน ก็จะลดความสุภาพลงมาหน่อย ลดความทางการลงมา จะใช้สื่อสารกับบุคคลที่เราไม่คุ้นเคย และภาษาพูดนะคะ ก็จะเป็นเรียกง่ายๆว่าเป็นระดับกันเอง สนิทกันมากแบบซี้ปึกเลยใช่ไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนเนี่ยทบทวนและก็ได้ความรู้กันไปพอสมควรแล้ว คุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยไปทำแบบทดสอบกันเลยดีกว่านะคะ แบบทดสอบนะคะจะอยู่ใน Google Form อย่าลืมเข้าไปทำกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูปอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องหน้านะคะ บ๊ายบาย